ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ขอรับการประเมิน นางวรา พันนึก ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโพนเมืองประชารัฐ ดอกเตอร์ก่อ สวัสดิ์พานิชอนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ร้อยเอ็ด ประวัติด้านการศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และระดับมหาบัณฑิต ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ส่วนที่หนึ่ง การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระหน้าที่การสอน ชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลักษณะงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลาง โดยมีการบูรณาการเข้ากับเศรษฐกิจพอเพียง และทักษะอาชีพ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning อย่างหลากหลาย โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ทักษะกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม มีการช่วยเหลือนักเรียน โดยการเสริมแรงทางบวกอย่างสม่ำเสมอ การสร้าง พัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ได้สร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ พัฒนาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น การนำเว็บไซต์ บทเรียนออนไลน์ Google Classroom Google Form มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และเก็บผลการเรียนรู้ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีที่หลากหลาย ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ศึกษาสภาพปัญหาในการเรียน โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษาวิเคราะห์มาใช้แก้ปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้น จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศห้องเรียนให้สะอาด สวยงามและปลอดภัย เหมาะสมกับช่วงวัย สร้างกติกาการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างแรงจูงใจ เสริมแรงในการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ผ่านกระบวนการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และเผยแพร่ข้อมูลเพื่อเป็นการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ จัดกิจกรรมโฮมรูมให้กับนักเรียน ประชุมผู้ปกครองและเยี่ยมบ้านนักเรียน ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา งานด้านวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถภาพสำคัญตามหลักสูตร และทำหน้าที่ครูประจำชั้น งานด้านอื่นๆ ปฏิบัติงานในกลุ่มบริหารงานงบประมาณ รับผิดชอบงานแผนงานร่วมกับคณะครู จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และรับผิดชอบงานพัสดุ โดยจัดทำเอกสารจัดซื้อจัดจ้าง ทะเบียนบัญชีพัสดุ ทะเบียนการเบิกจ่ายพัสดุ และทะเบียนการยืมคืนพัสดุ เป็นต้น ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ทั้งนี้เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครองหนึ่งครั้งต่อภาคเรียน จัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารทางโรงเรียนให้กับผู้ปกครองได้ทราบ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมการประชุม อบรม สัมมนา และรายงานผลการประชุม อบรมสัมมนาอย่างเป็นระบบ และเผยแพร่ความรู้ที่ได้ไปยังครูที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้าร่วมกิจกรรม พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน และเข้าร่วมการประชุมและอบรมต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะของตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ การนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาจัดทำสื่อ นวัตกรรมเพื่อใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการคำนวณ โดยใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน ในรายวิชาฟิสิกส์ สอง รหัสวิชา วสามศูนย์สองศูนย์เจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่อง งานและพลังงาน ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาฟิสิกส์ สอง ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการทำ พี แอล ซี พบว่าผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบ ขาดทักษะการคำนวณ ไม่เข้าใจเนื้อหา ไม่สามารถทำแบบฝึกหัดได้ด้วยตนเอง ผู้สอนจึงริเริ่มพัฒนาแบบฝึกทักษะการคำนวณโจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน โดยใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน ได้แก่ การวางแผน Plan อธิบายซักถามนักเรียน เพื่อหาสาเหตุของการแก้ไขโจทย์ปัญหาไม่ได้ด้วยตนเอง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ ศึกษาข้อมูลจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต เพื่อหาแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนที่มีปัญหา วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษาในเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เนื้อหาเรื่อง งานและพลังงาน รวมทั้งบูรณาการให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติ Do ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Active Learning โดยจัดทำรูปเล่มแบบฝึกหัดทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน เรื่อง งานและพลังงาน ชี้แจงการใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน ไปใช้ประกอบในการจัดการเรียนรู้ โดยอธิบายลำดับขั้นตอนในการใช้แบบฝึกทักษะ จัดการเรียนรู้ตามรูปแบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอนตามขั้นตอนที่ได้แจ้งไว้ และนำคะแนนที่ได้จากการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ไปวิเคราะห์ดูผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนว่ามีพัฒนาขึ้นหรือไม่ การตรวจสอบ Check ศึกษาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน ในรายวิชาฟิสิกส์ สอง หน่วยการเรียนรู้เรื่อง งานและพลังงาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ การปรับปรุงแก้ไข Act นำข้อมูลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบที่กำหนด มาร่วมกันวิเคราะห์ในการประชุม พี แอล ซี เพื่อสรุปประเด็นปัญหา และนำผลไปปรับปรุงในการเรียนการสอนต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนโพนเมืองประชารัฐ ดร.ก่อสวัสดิ์พานิชอนุสรณ์จำนวน สามสิบสอง คน ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน ในรายวิชาฟิสิกส์ สอง รหัสวิชา วสามศูนย์สองศูนย์เจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่อง งานและพลังงาน แล้วมีผลคะแนนสอบปลายภาคเรียนผ่านเกณฑ์อยู่ในระดับค่อนข้างดีขึ้นไปจำนวน ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ตามค่าเป้าหมายด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สถานศึกษากำหนด ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนโพนเมืองประชารัฐ ดอกเตอร์ก่อสวัสดิ์พานิชอนุสรณ์ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้นในรายวิชาฟิสิกส์ สอง รหัสวิชา ว สามศูนย์สองศูนย์เจ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่อง งานและพลังงาน โดยใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา สี่ ขั้นตอน และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมการนำเสนอในครั้งนี้ สวัสดีครับ